Oh la la la.
Welcome to the Moonlit Floor video shoot.
Oh la la la.
มาดึกมากแม่ล่าสุดค่ะน้องลิซ่ามาลง behind the scene นะคะสำหรับเพลง Moonlit Floor Oh my god ตี 2จ้ะเกือบจะหลับไปแล้วนะคะทุกคนแต่กลับมาได้นิดหนึ่งค่ะล่าสุดค่ะน้องลิซ่ามาลง behind the scene เป็นคลิปยาวประมาณ1นาที24 วินาทีนะคะคำแปลในช่วงนี้ค่ะน้องลิซ่าบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากเพลงก่อนๆของฉันมันเป็นเพลงที่อบอุ่นและผ่อนคลายดังนั้นเราเลยอยากให้มิวสิกวิดีโอมีเนื้อหาที่ตรงกับพลังงานนั้นค่ะ
In a beautiful theater, we have a talented live band. It's been so much fun. I can't wait to share this.
ขออนุญาตหวีดน้องลิซ่ากันก่อนจ้าแน่นอนค่ะว่าครั้งนี้นะคะเป็นการถ่ายอยู่ที่ LA นั่นเองนะคะเพราะว่าเปิดเพลงมาก็ดูเหมือนว่าจะมีการถ่ายอยู่ที่ Marquis Los Angeles Theater ค่ะแปลว่าเป็นการถ่ายที่ LA นั่นเองนะคะเปิดคลิปมาค่ะหลังจากได้เห็นโรงละครไปแล้วใช่ไหมคะก็จะตัดไปที่น้องลิซ่ากำลังแต่งหน้าทำผมค่ะช่างผมของเราได้แก่คุณเกลนนะคะและก็ช่างหน้าของเราค่ะแต่งหน้า makeup artist ได้แก่คุณเอเดรียลซึ่งเป็นช่างผมช่างแต่งหน้าคนเดียวกันเลยที่แต่งให้กับน้องลิซ่างาน VMA นั่นเองค่ะก่อนหน้านี้ได้นำเสนอข้อมูลไปแล้วนะจ๊ะน้องลิซ่าสวยมากเลยค่ะแล้วก็เมาส์มอยหอยสังหน้ากล้องนะคะแล้วก็ตัดภาพไปที่น้องลิซ่าลุคที่1ลุคที่2เนาะเพื่อนๆเนาะแล้วก็มีเหล่าบรรดาพี่ๆทีมงานเบื้องหลังต่างๆนะคะที่มาเซตฉากให้กับน้องลิซ่านั่นเองนะแล้วก็พี่ๆนักกีตาร์มือกลองคีย์บอร์ดนะคะก็มาประจำตำแหน่งเรียกได้ว่านี่ได้เห็นเบื้องหลังคือมันสวยมากนะคะเนื่องด้วยเป็นโรงละครใช่ไหมแฟนคลับนอกจากจะหวีดน้องลิซ่าแล้วนะคะก็ยังหวีดพี่มือกีตาร์ด้วยหนึ่งค่ะแม่แม่แม่น่ารักน่าชังจริงๆโดยทีมของน้องลิซ่าเยอะมากมายเลยค่ะแต่งหน้าทำผมคนเบื้องหลังเยอะมากๆลูกสาวสวยกรุบนะจ๊ะตอนที่คุณเอเรียลแต่งให้น้องค่ะน้องก็ส่องกระจกน่าจะอารมณ์ประมาณว่าสวยจึ้งแล้วจ้าพร้อมแล้วจ้าแล้วก็หน้าฉากนะคะก็มาแต่งหน้าทำผมให้น้องลิซ่าอีกแล้วก็มีการตัดคลิปสลับไปนะคะได้เห็น theater แห่งนี้ที่สวยมากๆแล้วก็ใหญ่มากเลยนะและลูกสาวก็ร้องเต้นโยกๆไปจ้าเบื้องหลังน่ารักมากๆนะคะน่าจะเป็นคลิปต่อจากที่น้องลิซ่าชู2นิ้วที่มาลงใน IG ก่อนหน้านี้ค่ะและพอเสร็จสิ้นภารกิจต่างๆนะคะน้องลิซ่าก็ให้เชียร์ค่ะตบมือให้กับทีมงานแน่นอนค่ะว่ากำกับโดยคุณ Dave malave ช่างภาพผู้กำกับ LA นะคะคือเป็นคนที่ถ่ายเบื้องหลังให้น้องลิซ่าตลอดนั่นเองเพื่อนๆอันนี้ไม่ใช่คุณเดฟไมเยอร์นะคะแม่แต่ว่าเป็น Dave malave เรียกได้ว่าตามถ่ายน้องลิซ่าเบื้องหลังก็จะเป็นพี่คนนี้เลยค่ะโอ้ยแม้ว่าแม่ๆนะคะจะงงเกี่ยวกับ time zone การปล่อยงานของน้องลิซ่าค่ะแต่ใดๆก็คือหวีดลูกสาวอยู่ดีนะจ๊ะก็ต้องฝากทุกคนเข้าไปชมเบื้องหลังของน้องลิซ่ากันด้วยนะจ๊ะ Behind the Scene เพลง Moonlit Floor น่ารักน่าชังมากๆเลยแต่ว่าเห็นหวีดกันฉ่ำนี่จะเป็นพี่มือกีตาร์ของเรานะที่เขามีชื่อว่า Michael Flam search Google นี่เจอเลยนะคะแม่เป็นนักแสดงหนุ่มด้วยนะเนี่ยไม่ใช่แค่มือกีตาร์นะจ๊ะเธอหล่อค่ะหล่อ แม่แม่แฟนคลับหวีดกันฉ่ำเลย อย่างไรก็ฝากไปชม behind the scene ของน้องลิซ่ากันเยอะๆนะคะ มาดึกมากแม่ และน้องลิซ่าของเราก็สวยมากจึ้งมากค่ะ sis แต่งลุคไหนก็โดนนะคะเรียกได้ว่าพี่ๆ VMA นี่ได้ทุกลุคเลยเนาะสายฝอก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบใสๆหน่อย น่ารักมากค่ะน้องลิซ่าค่ะ นี่มีคนติเรื่องเวลา time zone ด้วยนะคะเนี่ย อันนี้แอดเลมาแฟนคลับไปเม้นใต้คลิปของเราที่มาลงในทวิตเตอร์นะคะ บอกว่าเชสไอ้โง่ทำไมถึงไปตี 2ตามเวลาประเทศไทย <laughs> ด่าพี่เชสแล้วหนึ่ง ดังนั้นค่ะ อย่างไรก็มาหวีดน้องลิซ่าเช่นเดิมนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวกิมมิคอื่นๆ ข้อมูลต่างๆนะคะ จะนำมาเมาส์มอยเป็นการต่อไป ขอเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะแม่นะ คืนนี้ฝันดีจ้า
Twilight, kiss me out on the moonlit floor.